ถ้าเราล้างบ่อยๆเห็นไหมไม้ยังสะอาดอยู่สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ยว่าน้ำมันหยดเห็นไหมนี่เห็นไหมรู้ไหมว่าม้าเคยรื้อทั้งแผงเลยอะถ้าเรามีตู้แช่เนี่ยควรจะอย่างน้อยๆนะม้าว่าอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะ
มาเคลียร์
ปีละครั้ง สวัสดีนี่ม้าเองนะวันนี้เนี่ยม้าจะมาแจกทริคนะซ่อมบ้านนะรับปีใหม่เทคนิคของม้ามีอะไรปะตามไปดูกันเลยมา
ทำไมถึงต้องซ่อมบ้านมาเดี๋ยวคุยกันก่อน <laughs> ทำไมถึงจะต้องซ่อมบ้านมามา
เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมันเราอยู่ทุกๆวันนะบางทีเราเห็นอะไรที่มันขาดไปนั่งน้ำหยดมั่งตรงนี้แตกตรงนี้หักมั่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะแต่พอเราทิ้งไปนานๆเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ละแล้ววันนี้เนี่ยม้าพาไปดูซิว่ามีทริคอะไรดีๆบ้างไปตามม้ามาดูไปทริคที่หนึ่งของม้าที่จะให้มาวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของมุ้งลวดเลยนะสังเกตไหมว่ามุ้งลวดของบ้านมาม้าเนี่ยมีรูเป็นรูเพราะว่าไอ้กระรอกอ่ะมันกัดที่จริงอ่ะมันขาดอยู่หลายรูเลยนะเนี่ยไม่ใช่รูเดียวนะอันนี้อันสุดท้ายที่ช่างเขายังซ่อมไม่อยู่หน้าต่างม้าก็เปลี่ยนไปสองอันเนื่องจากกระรอกบ้านม้านี่นะเอาไปแทะกินหมดเลยนึกว่าเป็นอาหารก็เลยเอาไปแทะ
ไหนขอดูอันเก่าหน่อย
อ่านี่ไงอันเก่าเพราะมันเป็นรูเนี่ยความรู้สึกมองไปทีไรเข้าบ้านทีไรเหมือนกับเอ้ยถ้ารูมันเหมือนกับเงินมันรั่วไหลนะแล้วพอเวลาปีใหม่มันก็เราก็อยากจะทำอะไรที่มันซ่อมแซมหรือเราดูแลง่ายๆแบบเนี้ยถ้าเราล้างบ่อยๆเห็นไหมไม้ยังสะอาดอยู่สิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย
วิธีล้างคือยังไง
ม้าจะยกออกมาเลยสองสามเดือนครั้งจะจะยกทั้งประตูแต่ถ้าม้าปกติธรรมดาเนี่ยม้าก็จะเช็ดเช็ดเอาธรรมดาถ้าเอาเครื่องดูดฝุ่นนี่ง่ายที่สุดเลยดูดบ่อยๆแล้วก็ลมมันจะได้สะดวกเรื่องอากาศมันจะได้ถ่ายเทในบ้านนะบางทีไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะดูสิเห็นไหมเห็นเห็นหน้าไหมเห็นปะเห็นปะ เห็นปะถ้าบ้านไหนนะมีมุ้งลวดนะม้าแนะนำให้นะเวลาจะติดมุ้งลวดก็พยายามเอาที่มันทำความสะอาดง่ายๆแล้วก็ไม่เป็นสนิมนี่ม้าเป็นมุ้งลวดพลาสติกนะอันนี้มีความยืดหยุ่นได้ดีนะแล้วก็ล้างทำความสะอาดได้ดีมุ้งลวดจะได้อยู่กับเราตลอดชีวิตของเราเหมือนกันนั้นเนี่ย อ่าปะ
มันก่อนมาไปดูอะไรมา
ดูหนังสือเล่มหนึ่งมาเขาบอกว่าการจัดบ้านเนี่ยมันเป็นการทำสมาธิอย่างเพราะคนเราเวลาเราจัดบ้านเนี่ยเราหยิบของแต่ละชิ้นมาเนี่ยเหมือนเหมือนกับอดีตของเรามันผ่านมาว่าเราเอ๊ะมันผ่านอะไรมาบ้างแล้วแต่ทริคที่สองที่ม้าจะมาพูดก็คือการซ่อมห้องน้ำเป็นอะไรที่ม้าชำนาญมาก
อืม ทำไมครับเพราะซ่อมบ่อยเหรอ
ซ่อมบ่อยตอนที่ม้าไปบ้านพี่โค้ดครั้งแรกลองไปถามพี่โค้ดว่าม้าให้อะไรเป็นของขวัญ
ได้ชี
ใช่ทำไมรู้ได้ไง
<laughs> ก็มาหยิบไปให้วันนั้นเราไปด้วยกัน
อันนี้สำคัญม้าเห็นความสำคัญของชักโครกมากม้ารู้เลยว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันมีอายุของมันว่าน้ำมันหยดเห็นไหมนี่เห็นไหมรู้ไหมว่าม้าเคยรื้อทั้งแผงเลยอ่ะก่อนที่จะเจอปัญหาเนี่ยมันง่ายๆแค่เนี่ย น้ำมันหยดอยู่ตรงนี้เองเนี่ยแล้วม้าก็แค่ซื้อออกมาแล้วก็มาเปลี่ยนจบเลยใส่ลงไปตรงนี้เนี่ยแล้วก็ใส่เห็นไหมพันกาวไว้แล้วก็เปลี่ยนแค่นี้คือจบชีวิตไม่ต้องมาเช็ดทุกวันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ในบ้านนะแต่บางทีมันทำให้เรารำคาญแต่ตอนที่จะเปลี่ยนมันก็มีเทคนิคสำคัญนะไม่ใช่เปลี่ยนเลยน้ำพุ่งออกกระจายออกมาต้องปิดหัวปิดก๊อกให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ใส่ใส่ไปเนี่ยก๊อกน้ำอันเดียวชีวิตจบเลยชีวิตเปลี่ยนชีวิตดีขึ้นเพราะว่าก๊อกน้ำก๊อกเดียว ทริคที่สามม้าจะมาให้ดูในวันนี้เป็นตู้แช่ของ mama นะเนี่ยเวลาบ้านเรามีงานตรุษจีนศาสตร์จีนตู้นี่มันเหมือนกับตู้ดองของ mama เลยจะพูดคำนี้เลยแล้วก็ให้ความเย็นที่ดีมากสามารถที่จะเก็บกินไม่มี expire เลยนะของม้าซื้อของมาในตู้ในตลาดไม่เคยเขาเขียนคำว่า expire ม้าก็จะใส่ไว้ในนี้อ๋ออันนี้ก็มีปลามาจากบางแสนเห็นไหม อันนี้น่าจะประมาณอยู่ในสามเดือนนะอ่าเห็นไหม
สามเดือน
นี่อะไรรู้ไหม หูฉลาม
หูฉลาม
อันนี้น่าจะปีหนึ่งแล้วนะ คือแช่เป็นแช่เป็นอันๆเวลาต้มทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะฟิตแล้วเวลาจะกินสังเกตไหมจะหยิบหยิบขึ้นมาทีละอันทีละอันอ้าไม่ใช่ว่านั่นนะนี่แต่วันนี้ม้าจะมาเคลียร์หน่อยหนึ่งด้วยอันนี้น่าจะ ของพี่คัดแต่วันนี้จะทิ้งละ เนี่ยเห็นไหมเขาเรียกว่าเบเบคอนเพราะเวลาม้าชอบซื้อเบคอนกินกับพี่คัดพี่คัดก็ชอบกินก่อนชอบกินเบคอนกันแล้วก็เนี่ยเนื้อช่องแช่ช่องแข็งนี่มี expire ด้วยไม่กล้าให้ดูเลย สองพันยี่สิบเอ็ด
โอ้ หนึ่งปี
ยี่สิบสองแล้ว
เหรอหนึ่งปีละอ่ะไปเอาไปทิ้งเนี่ยปัญหาของคนที่มีตู้แช่ที่ดีที่ดีคืออะไรรู้ไหมเพราะมีอะไรจะลงไปหมดเลยทั้งเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมเป็ดบางทีลงไปเป็นตัวบางทีเรายังไม่รู้เลยนะว่าเป็ดมันนอนอยู่ข้างล่างอ่ะตู้เย็นเนี่ยเวลาเก็บนานๆกลิ่นมันจะแรงมากในนี้มันมีทุกอย่างเลยถ้ามีเวลาช่วงที่เว้นว่างจากการที่เราไม่ซื้ออะไรก็เอามาล้างใช่มั่งมาก็ซื้อพวกนี้มา
ปี
เนี่ย เก็บชั้นเนี่ยเห็นไหมใส่ของเนี่ยกุ้งอันนี้เป็นกุ้งเราก็จะใส่กุ้งลงไป เห็นไหมเทคนิคมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะพอเวลาปีใหม่มาก็จะเริ่มทำความสะอาดเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ นี่กระเพาะปลาหลุดมาอันนี้
อันแค่เนี้ย
ถ้าเรามีตู้แช่เนี่ยควรจะอย่างน้อยๆนะมาว่าอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะ
มาเคลียร์
ปีละครั้ง <laughs> เขินจังเลย
ก็สิ้นปีไง
สิ้นปีทีหนึ่งคือปีหนึ่งอะม้าจะเคลียร์ทีหนึ่งอาจจะน้อยไปนิดนึงสำหรับคนอื่นแต่ว่าม้าก็แยกประเภทนะตู้นี้เฉพาะของทะเลแล้วก็เป็นเนื้อสัตว์อย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นผสมไม่มีผลไม้ไม่มีอะไรผสมไม่ใช่เอาพวกเบอร์รี่ทั้งหลายมาใส่ลงไปพอจะกินแขกมาลูกเบอร์รี่กลายเป็นกลิ่นกระเพาะปลาขึ้นมาแล้วจบเลยอย่างนั้นไม่ได้เนี่ยเราก็แยกเนี่ยแยกเป็นกล่องๆของเราเนี่ยแบบนี้แล้วก็จะมาทำเดี๋ยวปีนี้จะมาทำละวันนี้ม้ามาแชร์เทคนิคแต่สามอันทั้งการดูแลตู้เย็นนะในห้องน้ำมุ้งลวดสามอันนี้เป็นอันพื้นฐานของเราก่อนนะแล้วก็ใครอยากจะให้ม้ามาแชร์เทคนิคทำอะไรเพราะในบ้านเราเนี่ยเราต้องดูแลด้วยตัวเองนะเราก็เข้าใจบ้านเรานะบางทีช่างเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจในตัวบทของบ้านเราจริงๆบางทีเขาแค่ผ่านเขาเห็นอย่างนี้เขาก็ซ่อมตรงนี้แต่ถ้าสมมุติเวลาเราจะรู้เลยว่าบ้านเราจริงๆมันต้องแก้ไขยังไงด้วยแล้วก็ให้ช่างมาเป็นแนะนำแล้วเราก็ดูเป็นตัวอย่างที่เราจะสามารถที่จะทำตามหรือว่าเราทำ
ครูพักรักจำ
ใช่ม้านี่มาจากครูพักทุกๆอย่างเลยครูพักรับจำแล้วก็อยากจะให้ม้าทำแชร์เทคนิคแบบไหนทำบ้านยังไงลองคอมเมนต์มาหรือว่าบ้านไหนที่มีเทคนิคอยากให้ม้าเนี่ยลองใช้ดูแชร์ประสบการณ์กันดูนะวันนี้ก็ bye bye ไปก่อนแล้วก็อย่าลืมแชร์เทคนิคกันมาแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ bye bye